มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกที่จับได้พระเทวทัต ใบที่สองพระราหู ใบ ที่สาม คุณแม่บุญเรือน ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎสักนิดนึงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสัปดาห์ที่แล้วไพ่ดีๆเยอะเลยนะแต่ครั้งนี้ไพ่ไม่ค่อย work เลยแต่เดี๋ยวก่อนเราคุยเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมเห็นภาพ ตรงหน้าปกคลิปไหมฮะว่าจะมีอาเจกคนหนึ่งที่เป็นหน้าปกให้ผมนะครับก็มีหลายคนเลยแหละนะครับแต่ตอนนี้เป็นเป็นอาเจกอยู่คนหนึ่งนะฮะบอกกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าภาพหน้าปกนี้ไม่ไม่ใช่ผมนะครับคุณผู้ชมครับผมบอกก่อนนะฮะเพราะว่าเอ่อ เมื่อวานมีคนไลน์มาถาม ผมจะดูดวงกับอาเจกคนนี้ กับคนที่อยู่หน้าปกนี้ผมนั่งนึกในใจนะ จะติดต่อยังไงวะแม่งบอกว่าเพราะว่าไอ้ทีมทำอ่ะน้องที่เขาทำตัดต่อเขาก็ไปเอาภาพมาจากโปรแกรมตัดต่อนะฮะคุณผู้ชมเอามาจาก Kitty Image บ้างแล้วก็เอามาจาก Canva บ้างนะครับซึ่งซึ่งบางคนก็มานะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยบอกผมจะต้องดูดวงกับอาเจกที่อยู่ข้างหน้านี้อาเจกคนนี้เป็นญาติกับคนนั้น แล้วก็อาเจกเนี่ยมีรู้จักหมอดูคนนี้ รู้จักเป็นน้องของคนนั้นไม่มีนะครับผมผมเป็นคนไม่มีพี่น้องนะครับผมลูกคนเดียวแล้วก็ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ผมก็เสียหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับผมผมกำพร้าอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับก็เลยขอขออนุญาตเรียนตามตรงก่อนนะฮะว่าคือคือบางทีแล้วผมก็เพิ่งอายุสี่สิบกว่าๆเองนะฮะคุณผู้ชมครับผมผมยังไม่ไม่อายุเยอะขนาดนั้นนะครับก็บอกนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญคือว่าบอกว่าผมเนี่ยเป็นเป็นพี่ของของคนนี้เป็นน้องของคนนี้ไม่มีนะครับไม่มีผมลูกคนเดียวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมผมลูกคนเดียวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมเสียไปหมดแล้วนะครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบครับตอนนี้กำพร้าครับแล้วถ้าใครอยากจะ อุปการะผมนะฮะหรือว่าจะรับผมเป็นลูกบุญธรรมผมก็ยินดีนะครับ <laughs> โอเคมาถึงไพ่ใบนี้เลยดีกว่านะคุณผู้ชมนะไพ่ใบแรกครับพระเทวทัตครับไพ่ใบนี้ไม่ค่อย work เลยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะชาวราศีกรกฎใครที่มีเรื่องฟ้องร้องมีคดีความนะครับผมแนะนำเลยเมื่อได้ไพ่พระเทวทัตคุณผู้ชมประนีประนอมนะครับแล้วก็ถ้าทะเลาะกันนะฮะระหว่างพี่น้องนะฮะผมแนะนำให้ยกหูโทรศัพท์คุยกันนะครับพยายามประนีประนอมดีที่สุดนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเอาทนายมาสู้กันไม่ต้องไป ถึงโรงถึงศาลอะไรแต่ว่าถ้าใครเลี่ยงไม่พ้นนะฮะครั้งนี้ก็ขอให้ประนีประนอมแล้วก็จงระมัดระวังนะฮะเรื่องคำพูดเรื่องการเจรจานะครับบางทีวัจนะภาษาของเรานะครับหรือหรือคำพูดอะไรที่มันฟังแล้วมันอ่อนโยนมันเบาๆนะครับเราอย่าไปดึงดันอย่าไปแข็งมากนึกออกไหมฮะเพราะว่าบางที เราอารมณ์ร้อนชาวกรกฎเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับนะฮะผมก็อยากจะแนะนำว่า ใจเย็นๆลงสักนิดนึงเรื่องเล็กเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านประนีประนอมนะครับบางคนมีหนี้มีสินนะครับโดนฟ้องร้องเรื่องบัตรเครดิตเรื่องอะไรก็ไปตามที่ศาลนัดแล้วก็คุยกันนะฮะว่าจะผ่อนชำระกันยังไงนะครับคุณผู้ชมครับต้องต้องระวังหน่อยเพราะว่าไพ่ใบแรกเป็นพระเทวทัตใบที่สองเป็นพระราหูด้วยนะครับโอ้โหครั้งนี้ก็นิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมขอให้ประนีประนอมแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับชาวกรกฎระวังเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในบ้านจะเกิดการเสียหายนะครับก็หมั่นดูแลสักนิดนึงก๊อกน้ำมันจะรั่วไหมเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะพังไหมบางทีเราเสียบปลั๊กอะไรไว้นานๆนะครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะทำให้เกิดเอ่อมันช็อตหรือมันไหม้ได้เรื่องอุบัติเหตุรถยนต์ก็เช่นเดียวกันระวังจะถูกเฉี่ยวชนนะครับและช่วงนี้ฝนตกต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับไพ่ใบแรกไม่ค่อย work เลยนะครับแนะนำนะฮะคุณผู้ชมส่วนไพ่ใบที่สองครับเป็นพระราหูแล้วเอาเรื่องดีๆมั่งใครทำกิจการหรือทำธุรกิจกันตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมัน ทำ ออนไลน์เยอะๆหน่อยเดือนนี้ต้องทำออนไลน์เยอะนิดนึงนะครับถ้าใครมีกำลังนะฮะ มีไอเดียมีความคิดที่ดีนะครับพยายามโพสต์อะไรนะฮะที่มันมีความแตกต่างจากคู่แข่งของคุณนะคะหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วนะครับเราลองหาวิธีโพสต์วิธีคิดนะครับต่างๆในช่องทางหลายๆช่องทางเลยนะฮะคุณผู้ชมเขาก็จะสอนให้เราโพสต์แบบนี้บ้างทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจบ้างตรงนี้คุณผู้ชมต้องต้องตั้งใจทำนะต้องตั้งใจทำจริงๆนะครับเพราะว่าไพ่พระราหูเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจออนไลน์จะประสบความสำเร็จแล้วเรื่องที่สองนะครับในทีนี้เป็นด้าน dark side มั่งเป็นด้านด้านไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีบ้างคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมจะคุยอะไรกับบุคคลที่สามอ่ะ นึกออกไหมฮะหรือหรือหรือจะพาดพิงถึงอีกคนอีกคนหนึ่งอ่ะสมมุติว่าเราคุยกับเพื่อนเราเนี่ย กำลังพูดถึงบุคคลที่สามเนี่ยคุณผู้ชมอย่าอย่าอย่าทำตรงนี้นะครับเพราะว่าคนที่คุณผู้ชมคุยด้วยอ่ะเขาก็จะ โอ้โหคูณสิบคูณร้อยเลยสมมติคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหดูคนนี้สิแหมเขาแต่งตัวสำอางจังเลยนะเนี่ย นึกออกไหมฮะสมมุติคุณคุยกับเขาแบบนี้แล้วคนนี้เขาอาจจะไปสื่อสารว่าเฮ้ยเขาพูดว่าเราเนี่ยแต่งตัวสำอางนี่เขาประชดประชันเราหรือเปล่า เขามองว่าเราเป็นไอ้นี่หรือเปล่าว่าเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยไหมเนี่ยเออดูสิพูดอย่างนี้ได้ยังไง พยายามนะครับอย่ากล่าวถึงบุคคลที่สาม นะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเพราะเหตุอะไรอย่างน้อยๆคุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้ นึกออกไหมฮะพอคุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมจะได้อย่างน้อยให้เรามีสติสักนิดหนึ่ง นึกออกไหมฮะ ให้เรามีสติสักนิดหนึ่งเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือเราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ระวังเรื่องคำพูดสักนิดหนึ่งนะฮะและมันจะได้ก้าวข้ามจากอุปสรรคตรงนี้ไปได้เช่นเดียวกันไพ่ใบที่สามครับคุณแม่บุญเรือน ครั้งนี้คุณผู้ชมผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปทำบุญที่วัดอาวุธสักครั้งหนึ่งนะฮะไปสักการะบูชาคุณแม่บุญเรือนสักครั้งหนึ่งนะครับใครมีปัญหานะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไปขอพรคุณแม่บุญเรือนแล้วก็ไปทำบุญที่นั่นนะครับสักห้าบาทสิบบาทนะฮะเคราะห์กรรมใดเรื่องเรื่องราวเลวร้ายใดมันจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับด้วยท่านมี บุญบารมีมากนะครับคุณแม่บุญเรือนเวลาจะเอ่ยปากหรือจะพูดอะไรเนี่ยฮะมักจะประสบความสำเร็จแล้วใครไปขอพรที่นั่นนะครับขอเงินเป็นล้านก็ได้นะครับหลายท่านเลยนะฮะที่ผมดูใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหลายคนดีกว่าเนอะเราอย่าเอ่ยชื่อถึงเขาเลยนะครับ เหมือนกันคุณผู้ชมเหมือนคนมาดูดวงกับผมที่บ้านน่ะพอสมมุติเขามาดูดวงตอนเช้าเนี่ย เขาจับไพ่คุณแม่บุญเรือนได้ผมก็บอกว่าเออเอาสิเดี๋ยวมันจะมีประมูลงานนะจะทำยังไงถึงประมูลได้เขาจับไพ่ เป็นคุณแม่บุญเรือนเกิดขึ้นมาผมก็แนะนำว่าเฮ้ยไปวัดอาวุธสิลองไปสักการะบูชาคุณแม่บุญเรือนสักครั้งหนึ่งนะฮะ พอผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์เขาส่งข่าวมาหาผมว่า ไอการประมูลประกวดแข่งขันเนี่ยเขาได้รับเลือกให้ให้ทำงานนี้โอ้โหคุณผู้ชม มันมันบางทีเขาคุยกับผมนะฮะที่ผมฟังฟังดูอยู่อะมันเหมือนว่ามันมันไม่มีโอกาสอะมันมันยากมากเลยเพราะว่าคู่แข่งแต่บริษัทแต่ละบริษัทเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้น นึกออกไหมฮะแล้วครั้งนี้เขากลับได้เฉย นี่ไงฮะนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญในการขอพรแต่อย่าลืมนะครับไม่ว่าพรใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับ ชาวราศีกรกฎนะฮะนะครับคุณผู้ชมหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจลองทำแบบนี้ดูนะครับแล้วสวดพระคาถาฉิมพีของคุณแม่บุญเรือนเอาเป็นว่าวันอาทิตย์สวดสักหกจบนะครับวันจันทร์สิบห้าจบสิบหกจบหรือสิบแปดจบก็ได้ วันอังคารสวดสักแปดจบวันพุธกลางวันสิบเจ็ดครับพุธกลางคืนสิบสองพฤหัสบดีสวดสิบเก้าและวันศุกร์สวดยี่สิบเอ็ดจบวันเสาร์สิบจบครับคุณผู้ชมครับพยายามทำแบบนี้แล้วตลอดระยะเวลาเดือนนี้ทั้งเดือนหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาบ่อยๆบางทีเหมือนที่ผมบอกนะครับชาวกรกฎก็มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงระหว่างเดือนนี้เดือนสองเดือนนี้หลายท่านเลยที่ดูดวงกับผมนะฮะก็ไปสักการะคุณแม่บุญเรือนสักครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายนะครับอะไรที่มันดูแล้วมันไม่มีหนทางเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นยาชูกำลังนะครับการสักการะคุณแม่บุญเรือนครั้งนี้จะได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนี้ได้เช่นเดียวกันในฐานะที่เราเป็นห่วงกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าเรามีเรื่องทุกข์ร้อนเรามีอะไรเราก็ต้องส่งข่าวต้องบอกกัน ที่ผมมาพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาดูดวงกับผมไม่ต้องนะครับคุณผู้ชมผมยังพูดคำนี้อยู่ตลอดทุกคลิปเลยนะครับเก็บสตังค์ตรงนี้ไว้นะครับเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเอาไว้ให้ลูกนะครับได้ไปโรงเรียนถ้าเป็นคุณสามีฟังนะฮะ นึกออกไหมฮะก็เก็บไว้ให้ภรรยาภรรยาก็เก็บเงินตรงนี้ไว้เนี่ยแหละครับไม่ต้องมาดูดวงกับผมให้มันเสียสตังค์เพราะคุณจะเสียทั้งค่าน้ำมันรถและค่าดูดวงด้วยแล้วยิ่งสภาพเศรษฐกิจตรงเนี้ยบางทีมันฝืดเคืองเอาง่ายๆทำตามคลิปผมเหมือนเหมือนมีน้องอยู่คนหนึ่งนะฮะผมจำไม่ได้แหละแกเกิดราศีกรกฎนี่แหละแต่แกมาดูดวงกับผมบ่อยนะครับแกบอกอาจารย์ คลิปทุกคลิปเนี่ยที่อาจารย์ทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราศีนี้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 หนูแชร์ทุกกลุ่มเลย นึกออกไหมครับกลุ่มครอบครัว กลุ่มเพื่อนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนกลุ่มเพื่อนเรียนมหาลัยเพื่อนเรียนประถม แกแชร์หมดเลยนะและแกก็บอกผมว่าอาจารย์เวลาหนูแชร์คลิปให้อาจารย์นะ อันนี้ไม่รู้ว่า ทำไมเวลาหนูทำอะไรแล้วมันราบรื่นจังแล้วพอแชร์เสร็จก็จะมีคนเข้ามาขอบคุณเพราะว่าบางคนมันตรงกับราศีนั้น เนี่ยแหละฮะง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนเราฟังนะครับชาวกรกฎได้ฟังคลิปเนี้ยผมแนะนำนะครับแชร์ไปในกลุ่มต่างๆบางทีนะฮะเขาอยู่ในราศีนี้เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยไปไหว้ที่ไหนดีนะครับแล้วไปทำบุญที่ที่ที่ไหนดีใครไม่สะดวกที่จะเดินทางนะครับทั้งต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพเหมือนกันครับให้ทำบุญที่วัดใกล้บ้านของท่านนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับกรวดน้ำ ใบที่สองถวายผ้าอาบน้ำฝน ใบที่สามทำบุญเข็มด้ายมีดโกนโอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับไพ่ใบแรกมาแล้วนะครับไพ่แห่งการทำบุญเพราะว่าไพ่แห่งการสักการะบูชาเผอิญใบแรกเป็นพระเทวทัตและไพ่ใบนี้เป็นไพ่กรวดน้ำคุณผู้ชมฟังผมสักนิดหนึ่งฮะครั้งนี้เมื่อคุณผู้ชมทำบุญเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมกรวดน้ำสักนิดหนึ่งแต่การกรวดน้ำครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็นการกรวดน้ำอุทิศบุญแต่เป็นการกรวดน้ำเบิกบุญคุณผู้ชมพูดแบบนี้เลยข้าพเจ้าขอเบิกบุญในทุกภพทุกชาติที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ขอให้บุญนั้นจงกลับขึ้นมาให้ข้าพเจ้าได้ใช้ในชาติปัจจุบันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมขอเพียงเท่านี้ครับ ขอเพียงเท่านี้บางทีมันถึงจุดที่มันวิกฤตจริงๆแล้วการกรวดน้ำเบิกบุญครั้งนี้จะช่วยคุณผู้ชมได้หลายประการเลยใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะว่าชาติที่แล้วเราทำบุญอะไรมาเราอาจจะเคยสร้างวัดสร้างวิหารสร้างหอไตรหรืออาจจะเป็นนักรบโบราณนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับเคยกู้บ้านกู้แผ่นดินนะครับอาจจะเคยช่วยเหลือคนเป็นร้อยเป็นพันในในในตลอดเอ่อวัฏฏะในตลอดชีวิตของคุณผู้ชมเมื่ออดีตชาติก็ได้บุญใหญ่ๆเหล่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับบางทีวันนี้ฟังไพ่รัตนะแล้วมันถึงจุด มืดบอดของชีวิตแล้วลองกรวดน้ำเบิกบุญสักครั้งหนึ่งไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ ถวายผ้าอาบน้ำฝนคุณผู้ชมเปลี่ยนจากผ้าอาบน้ำฝนนะ เป็นผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าสักสามผืนถ้าผ้าเช็ดหน้าสามผืนนี่ซื้อร้านยี่สิบบาทมีแล้วเอาไปถวายพระสักนิดหนึ่งถวายพระสักนิดหนึ่งใครพอมีกำลังนะครับถวายผ้าเช็ดตัวให้แก่พระภิกษุสงฆ์และเหล่าสมณชีพราหมณ์ครั้งนี้คุณคุณผู้ชมอธิษฐานเหมือนกันเพราะไพ่ใบแรกเป็นพระเทวทัต คุณผู้ชมอธิษฐานเลยนะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดีข้าพเจ้าขอให้การถวายผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าครั้งนี้จงขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้หมดไปใบสุดท้ายเข็ม ด้ายมีดโกนความหมายของเข็มนะครับขอให้เรามีปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมได้หมายถึงสิ่งที่เราอยากได้และปรารถนามีดโกนครับคุณผู้ชมจะได้ตัดอุปสรรคต่างๆให้หมดไปคุณผู้ชมทำตามนี้กรวดน้ำเบิกบุญถวายผ้าเช็ดตัวนะฮะหรือผ้าเช็ดหน้าแล้วสุดท้ายเข็มด้ายและมีดโกนเดือนนี้เอาเท่านี้และทำเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ ความสำเร็จหรือสิ่งใดที่คุณผู้ชมปรารถนาก็จะรุล่วงและผ่านเรื่องเลวร้ายได้อย่างฉับพลันทันตาครับอย่าลืมนะครับแชร์ไปกลุ่มต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับแชร์ไปให้ทุกกลุ่มเลยนะครับอย่างน้อยก็เป็นการบอกเขาว่าใครที่เกิดราศีนี้หรือราศีไหนก็ได้นะครับเข้าไปในช่องทางของ YouTube นี้ก็ได้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็แชร์ให้หมดเลยนะครับในทุกกลุ่มบางทีเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเดือนนี้ทำบุญแบบนี้เดือนนี้ทำบุญแบบนี้นะแล้วเขาก็จะขอบคุณเราอย่าลืมนะครับคนเราเวลาเขาพูดอะไรถึงเราดีๆเราก็จะได้สิ่งดีๆ นี่ไงครับคือหัวใจสำคัญของไพ่รัตนะเลยก่อนจากกันไปวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้ชาวราศีกรกฎพิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักนิดนึงครับในขณะที่ผมนั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีผมจะอุทิศผลบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวกรกฎทุกท่านครับ